สวัสดีค่ะ วันนี้หนูก็จะมาร้องเพลงนะคะ ชื่อเพลงว่าร่างกายต้องการแฟนค่ะ ก็คนอย่างฉันมันไร้ฟ้าเกิดมากันพาฟ้าความแม่ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ ก็อยากจะมีใครสักคนบวกกันเป็นสองคนว่าทำให้ใจนั้นสักกะตา แต่วันนี้มันไม่เหมือนเดิมมันเริ่มเข้าที่เข้าทางหน่อยตอนที่เธอก้าวเข้ามา ได้เจอเธอแล้วรู้สึกว่าฟินมันมีชีวิตชีวาอยากได้เธอมาช่วยดูแลใจ มาบวกกันมาเอามาเอารักมาบวกกันมาร่างกายคนนั้นก็ได้คำว่ารักมาบวกกันมาเอามาต้องการมีแฟนมากๆเอาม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 าบวกกันร่างกายต้องการแฟน เป็นคนอย่างฉันได้มาเกิดมาเหงาใจเอามานั่งรักแข่งกัน แต่ถึงจ้องตาอกใจมันแนบใจแค่นี้ก็เหมือนได้ขึ้นสวรรค์ แต่วันนี้มันไม่เหมือนเดิมมันเริ่มเข้าที่เข้าทางหน่อยตอนที่เธอก้าวเข้ามา ได้เจอเธอแล้วรู้สึกว่าฟินมันมีชีวิตชีวาอยากได้เธอมาช่วยดูแลใจ มาบวกกันนะเอามาเอารักมาบวกกันนะร่างกายคนยังได้คำว่ารักมาบวกกันมาเอามาต้องการมีแฟนมากๆเอาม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 าบวกกันร่างกายต้องการแฟนมาบวกมามาบวกกันนะมาบวกนะมาบวกนะมาบวกมาบวกกันนะมาบวกขึ้นนะมาบวกมาบวกกันนะมาบวกเจ๋งนะมาบวกมาบวกกันนะ นี่มันไม่เหมือนเดิมมันเริ่มมาที่เขาทางหน่อยตอนที่เธอก้าวเข้ามา ได้เจอเธอแล้วรู้สึกว่าฟินมันมีชีวิตชีวาอยากได้เธอมาช่วยดูแลใจ มาบวกกันนะเอามาเอารักมาบวกกันนะร่างกายมันก็ได้คำว่ารั มาบวกกันนะเอามาต้องการแฟนบ้างมาเอาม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 าบวกกัน มาบวกกันนะเอามาต้องการแฟนมาเอามามา มาลา มาบวกกันนะเอามาต้องการแฟนมาเอาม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 าบวกกันร่างกายต้องการแฟน สำหรับวันนี้ก็ขอเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ